โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนช่อง One Day นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe ฝากกดให้ด้วยนะครับ อ่าสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่ในเกม ROV นะครับ ก็คือวงแหวน limited เพียง สามสิบ คูปอง ลุ้นรับสกินของแก๊ก ซูก้า เลอบู แล้วก็ วีล่านะครับ โดยสามารถเก็บสะสมเหรียญ limited ไปแลกรับรางวัลได้ในหน้ากิจกรรมนะครับ พอลุ้นรับคัมภีร์ขั้นสูงลด มันลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ จำกัด หนึ่งครั้ง จาก สามร้อย คูปองเหลือ สองร้อยยี่สิบห้า เดี๋ยวนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสอง ของ สามร้อย มัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ป่ะ เออไม่เป็นไร โอเค ก็คืออย่างน้อยก็ลดราคาจาก สามร้อย คูปองเหลือ สองร้อยยี่สิบห้า เนาะ ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า สิงหาจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ ใครสนใจก็ไปเล่นกันได้ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูสกินข้างในก่อนว่า มีอะไรบ้างเนาะ อ่ะ อ๋อ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเนาะ จะน่าจะเป็นโปรโมชั่นก็คือโค้งสุดท้ายของกิจกรรมวันแม่เนาะ เพียง สิบ คูปอง ซื้อได้สูงสุด สิบห้า ชิ้นก็คือ อ่า หนึ่งดอกมะลิในราคา สิบ คูปอง สามารถสะสมดอกมะลิเพื่อนำไปแลกรางวัลพิเศษมากมายในกิจกรรม เปิดขายในร้านค้าเพียง เจ็ด วันเท่านั้น ภายใน ยี่สิบห้า สิงหาถึง สามสิบเอ็ด สิงหา ใครที่ขาดดอกมะลิสักแบบ แบบไม่เยอะมากเนาะ ก็มาใช้อันนี้ได้นะ เป็นกิจกรรมที่ ที่ลดราคา เอ้ย ที่เรียกว่าอะไรดีอะ ไม่ต้องสุ่มก็ได้ดอกมะลิเลย อันนี้ได้แน่ๆ ก็คือได้สูงสุด สิบห้า ดอก หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปอง หนึ่ง ดอกราคา สิบ คูปองนะ ใครอยากได้ก็ตัดสินใจดีๆก่อนนะครับ โอเค ลองไปดูในร้านค้าก่อนแล้วก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็ อืม อันนี้ไง ก็เปิดเพื่อลุ้นรับคัมภีร์ อืม ก็ตรงนี้ไม่ได้บอกลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แค่บอกตรงที่ประกาศตอนเริ่มเกม อืม เท่าที่ดูก็น่าจะประมาณนี้เนาะ แล้วก็มันจะมีพวกดอกมะลิ แล้วก็กิจกรรมที่เป็นกิจกรรมอัปเกรดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อันนี้เรามาดูเรื่องในเรื่องของคัมภีร์ก่อนละกัน ก็อย่างที่บอกมันก็คือเปิดผู้รับคัมภีร์ขั้นสูง ห้าสิบ ชิ้น จากราคา สามร้อย เหลือ สองร้อยยี่สิบห้า คูปองเนาะ อันเนี้ยก็คือต้องจ่าย สองร้อยยี่สิบห้า เนาะ ถ้าเข้ามาดูเช็คในนี้แล้ว เดี๋ยวไปดูอีกทีนึง อ่า แล้วก็มีดอกมะลิเนาะ ที่ ที่เราบอกไปว่า อ่า หนึ่งดอก อ่ะ เนี่ย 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 อันนี้ ที่บอกว่า หนึ่ง ดอกอ่ะ มันราคา สิบ คูปองเนาะ ซื้อได้ สิบห้า สูงสุด สิบห้า ดอกเลย ใครสนใจก็เอาไปแลกในกิจกรรมวันแม่ได้นะ ก็คือรายละเอียดในไอเทมก็เป็นดอกมะลิใช้สะสมเพื่อแลกรับรางวัลในกิจกรรมวันแม่ ก็ ใครที่แบบขาดเล็กๆน้อยๆจริงๆก็มาซื้อตรงนี้ได้ไม่ต้องไปสุ่มหรอก <laughs> เราว่าสุ่มอาจจะออกยากกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันเนี้ยเอาชัวร์ได้แน่ๆ ใครสนใจก็มาซื้อไปใช้ได้นะ แล้วก็มัน ก็เนี่ยก็ skin พวกนี้แหละในกิจกรรมวันแม่ใครสนใจก็มากันได้นะ เอ่อแล้วมันก็จะมีกิจกรรมวันแม่มันจะมีอีกหน้าหนึ่งอันนี้ก็มาเลือกกันได้ แต่เราคิดว่านะ มันมีนี่ด้วยอะเนี่ยคัมภีร์อันสุดท้ายอะเอาไว้ใช้ในกิจกรรมอ่าที่เพิ่งมาวันนี้ได้นะที่ที่ ที่เราจะสุ่มวันนี้แหละ ก็ใครสนใจก็ลองมาใช้กันได้นะอันเนี้ยก็แบบถ้าแบบมันไม่มี skin ไหนจะแลกแล้วจริงๆก็มาใช้คัมภีร์นี่แหละมาในในกิจกรรมนี้ได้ แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นลูกแก้วเนาะลูกแก้วอัปเกรด skin อืม แล้วก็อันเนี้ย อืมอันนี้มันก็เป็นคัมภีร์อันนี้ที่เขาบอกแต่เขาอันนี้ก็ ก็คือที่เราอธิบายไปตอนแรกก็คือจ่ายในสองร้อยยี่สิบห้าคูปองแล้วมีนี่คัมภีร์ขั้นสูงปกติซื้อในราคาที่หกคูปอง แล้วก็มีแพ็กเกจอันนี้อีกนะ ที่มันซื้อได้แค่ครั้งเดียว ในยี่สิบสี่คูปองได้ห้าคัมภีร์อันนี้ใครสนใจก็มากันได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมอันนี้ก็ซื้ออันเดียวก็ในเล่นกิจกรรมนี้เนาะ อืมก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเรากำลังคิดอยู่ว่า อ่าไอกิจกรรมลูกแก้วเราอาจจะกลับมาเล่นทีหลัง เดี๋ยวรอดูตอนหลังหกโมงก่อนเดี๋ยวอันนี้ อันนี้คือหน้ากิจกรรมที่จะมาเล่นในวันนี้เนาะอันนี้เป็นของรางวัล อ่าเรามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่าวงแหวนเวทเพียงสามสิบคูปองลุ้นรับ skin ของแก๊ก ซูก้าเลอบูแล้วก็วีล่าเนาะ สาสามารถเก็บสะสมเหรียญ limited นำไปแลกรางวัลในหน้ากิจกรรมได้ระยะเวลาตั้งแต่ยี่สิบห้าสิงหาถึงสามสิบเอ็ดสิงหา ก็เป็นรายละเอียดที่อ่านไปในตอนต้นแล้วคล้ายๆกันเลย แต่น่าจะมีแต่แต่ มันจะมีแค่ skin แค่สี่ skin เนาะเดี๋ยวดูอีกทีดีกว่าว่าของรางวัลมีอะไรบ้างเนาะในกิจกรรมนี้ อ่าฮะ อืมเดี๋ยวมาดูตรงอัตราการออกของแต่ละอันดีกว่าว่าอันไหนน่าจะออกเยอะ อืมแต่ก็คิดว่าพวกเอฟเฟกต์กับอีโมจิน่าจะออกเยอะแหละ skin ก็คงแบบน้อยมาก <laughs> อ่ะเรามาดูเลยดีกว่า อ่าไหนนะวงแหวน skin limited ยี่สิบห้า สิงหาถึงสามสิบเอ็ด สิงหา สามสิบ คูปอง skin ถาวร ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหรียญ skin limited สามสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ อีโมจิเอฟเฟกต์หรือชิ้นส่วน rune ห้าสิบเก้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ตามคาดเนาะ <laughs> skin โอกาสออกน้อยเนาะแต่ว่าจากกิจกรรมเนี้ยเหรียญก็มีโอกาสออกแต่มันก็ อืมแน่ๆก็คืออีโมจิเอฟเฟกต์หรือชิ้นส่วน rune ก็คือออกเยอะแน่ๆ ก็ <laughs> ก็ทำใจว่าอยู่ที่อีโมจิหรือชิ้นส่วน rune เนาะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าครั้งนี้เราจะแลก skin ได้ไหม เดี๋ยวว่าจะซื้อแพ็คดูว่าจะเป็นยังไงต้องไปเติมเงินดูก่อน อืมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปดูพวกของรางวัลอะไรสักรอบดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะตรงนี้นี่แลกเปลี่ยนเนาะเรากดเข้าตรงแลกเปลี่ยน ก็มี เนาะมีแกร็กมีซูก้ามีเลอบูแล้วก็มีวีล่า อืมมีแค่สี่ skin แต่ว่าแต่ละ skin ใช้สิบเอ็ดเหรียญ สิบเอ็ดเหรียญอื จะได้ไหม เดี๋ยวดูสิ มันใช้ครั้งละห้าใช่ไหม อืม อันนี้ก็อ่านไปแล้วเนาะ อืม พอเห็นเราก็รู้สึกว่า อืม ไม่น่าได้ skin น่าต้องได้เหรียญเนาะ เหรียญไปแลกแน่ๆเลย <laughs> ชัวร์ เอ่อ เดี๋ยวมันจะมีตรงไหนนะ อันนี้ ตรงนี้ อ่า ก็มี skin สี่ skin ที่พูดไปเนาะ แล้วก็มีเหรียญ มียี่สิบเหรียญ ห้าเหรียญ สามเหรียญ สองเหรียญ แล้วก็หนึ่งเหรียญ อืม ถ้าได้ออกได้ยี่สิบเหรียญก็คงดีเนาะ แต่ หวังอย่างมากแค่ น่าจะได้ประมาณ สองสามเหรียญมั้ง ไม่น่าได้ขนาดนั้น อืม ก็เดี๋ยวดูอีกที มันก็มีอีโมจิกับอะไรนะ เอฟเฟกต์ด้วยเนาะ อืม ใครสนใจก็ไปเล่นกันได้สำหรับกิจกรรมนี้ เออ เดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มเลยก็ได้ว่าแต่ละอันเป็นยังไงเนาะ เผื่อเป็นโอกาส ไม่ เหมือนเป็นแบบแนวทางให้ทุกคนตัดสินใจว่าควรเล่นกิจกรรมนี้ดีไหม อืม เดี๋ยวเราไปเติม มาก่อนแล้วกัน อ่า อ่า ใช่ใช่ แล้วก็มีอันนี้ เป็นกิจกรรมที่เป็น เอ่อ เกี่ยวกับอัปเกรด skin เนาะ ที่เขาจะเปลี่ยนจาก Heroic เป็น Legend Legend เป็น Ultimate อ่ะ อืม ซึ่งอันเนี้ยเป็นลูกแก้วที่ใช้ในกิจกรรม แต่มันจะมาวันนี้แหละ ตอนหกโมงเย็น เดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวเราจะเล่นแล้วอัดไว้อีกทีนึงละกัน อ่า ใช้ ใช้ แอร์ ลูกแก้วอัปเกรดเนี่ย ใช้เพื่ออัปเกรด skin ในกิจกรรมอัปเกรด skin เริ่มวันที่ ยี่สิบห้า สิงหา อ่า เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือตอนหกโมงเย็นเนาะ แต่ไม่รู้มันจะเริ่มก่อนหรือเปล่านะ แต่ถ้าเริ่มก่อนเราก็จะรีบทำแล้วกัน ซื้อได้ หนึ่งร้อย อันเนาะ อืม ใครสนใจก็มาเล่นกันได้ แต่ไม่แน่ใจในกิจกรรมนี้ใช้กี่ลูกแก้วเนาะ สูงสุด หนึ่งร้อย อัน อ่ะ อันนี้ก็เป็น ชุดสุดคุ้ม เปิดเพื่อรับลูกแก้วอัปเกรด สิบห้า ชิ้น ก็อันนี้ก็ลูกแก้วอัปเกรดเนาะ ก็เอาไปใช้กิจกรรมแล้วก็ลดราคาจาก สามสิบ คูปอง ยี่สิบสี่ คูปอง ใครสนใจก็มาเล่นกันได้สำหรับอันเนี้ยนะ อ่า อันต่อไปก็เป็นกล่องลูกแก้วเนาะ อันนี้น่าเป็นกล่องสุ่มแหละ ก็คือชุดสุดคุ้ม เปิดเพื่อลุ้นรับลูกแก้วอัปเกรด skin ลูกแก้วอัปเกรด หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย ชิ้น อัตราการออก ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ น้อยแหละ <laughs> โอ้ หวัง หวังให้ออกคงยากอะ แล้วก็ลูกแก้วอัปเกรด สองถึงห้าสิบ ชิ้น ก็ โอ้โห โอกาสออก เก้าสิบเก้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นกล่องสุ่มที่ <laughs> เราว่ากิจกรรมนี้ใช้เยอะแน่ๆเลยอะ ไม่นั้นว่าไม่ออกขนาดนี้ โห อยากรู้เลยใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวต้องรอตอนหกโมงเย็นเนาะว่าใช้เท่าไหร่ โอ้ แต่แบบแจกทีห้าร้อยหรือร้อยเราว่าใช้เยอะแน่ๆ มีห้าร้อย สองร้อย หนึ่งร้อย ห้าสิบ ยี่สิบ สิบ ห้า แล้วก็สาม สอง ขั้นต่ำสองนะ เราว่าใช้เยอะแน่ๆเลยกิจกรรมเนี้ย น่ากลัวจริงๆนะ <laughs> แต่ไม่รู้ต้องสุ่มอีกหรือเปล่าเนาะในการที่แบบว่าอัปเกรดเป็น skin อะ น่าจะมีเทลแน่ๆ ถ้าดูตามโฆษณาเนาะมีเทลหนึ่งตัวแน่ๆ แล้วก็น่าจะมีกิจกรรมประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเติมเงินเดี๋ยวกลับมาสุ่มให้ดูแล้วกันว่ากิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้าง โอเคก็ไปเติมมาแล้วเนาะ เดี๋ยวมาลองสุ่มในกิจกรรมกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ <laughs> ได้ skin ไหม เนี่ยเดี๋ยวถ้าได้ skin จริงเดี๋ยวมารีวิวให้ดู แต่ก็คิดว่า ไม่รู้อะโอกาสออกมันน้อยแบบน้อยมาก ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ต้องแบบเก็บเหรียญเอาอะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มซื้อแพ็คนี้ก่อนละกัน สองร้อยยี่สิบห้า นะทุกคน นี่เราซื้อมาแล้ว <laughs> เสียเยอะ ไม่เป็นไรเรามาลองในกิจกรรมเลยดีกว่า โอเค กิจกรรมเนาะ เดี๋ยวเราลองกด อ่า อันนี้คือของรางวัลนะ เราลองกดทีละหนึ่งก่อนละกัน ฮึบ ฮึบ โอ้ อีโมจิ ก็ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ มีเยอะมากเลยนะ แต่ก็แบบไม่ได้ใช้เลย โอเค เดี๋ยวมาต่อ ต่อไปเดี๋ยวสุ่ม อีกครั้งดิ เออ สุ่มห้าอะไรก็ได้ไหม อ่ะ skin skin ออกมา จะมาไหม โอเค ไม่มี skin เนาะ เอฟเฟกต์มาเพียบ เหรียญมาหนึ่งสองเหรียญ แล้วต่อไปสุ่ม ต่อไปสุ่มห้าครั้งต่อแล้วกัน เพราะว่ามันใช้ครั้งละยี่สิบห้าคัมภีร์เนาะ มา ยะ ได้ไหม skin ต้องได้ skin โอ้ ได้มาสี่เหรียญเนาะ รูน อืม คงไม่ได้ใช้ ได้มาสี่เหรียญก็เยอะแหละ กี่เหรียญแล้วเนี่ย อือฮะ ตอนนี้มีหกเหรียญ ขาดอีกห้าเหรียญ อีกห้าเหรียญได้ skin เนาะ เออ สุ่มต่อก็ได้ ได้ไหม ฮึบ เฮ้ย ได้สองเหรียญเลย เฮ้ย มันก็แค่อีกสามเหรียญเองนี่ อีกครั้งหนึ่งได้ไหม เฮ้ย ได้แล้วอีกหนึ่งเหรียญ ขาดอีกสองเหรียญเองอะ รู้แต่คัมภีร์หมดแล้ว อ่า เอาไงดี <laughs> จริงสุ่มอีกนิดเดียวเองเนาะ ก็ได้ละ เอ่อ ไงดี อืม เดี๋ยวมาซื้อตรงนี้ดีนะ เอ๊ะ เอาไงดี แต่จริงสุ่มไปเลยก็ต้องสามสิบ สามสิบคูปองเองเนาะ อ่ะ ลองดู ต้องมาอีกไม่กี่เหรียญเอง ต้องได้ละ คลิปนี้ต้องได้ skin ละ <laughs> สามสิบคูปองนะ เล่นได้หนึ่งครั้ง อ่ะ ได้ไหม เฮ้ย อ่า อีกแค่เหรียญเดียวเอง เอ่อ เอาอันนี้แล้วกันของวันแม่ มันมีดอกเราดอกมีดอกมะลิเหลืออยู่ เดี๋ยวเราลองแลกอันนี้มาใช้ อืม แลกได้ประมาณสองครั้งเนาะ ไหน เอามาทีละครั้งก่อนแล้วกัน เผื่อรอบนี้ได้เลยจะได้จบ นี่นะ ก็ใครดอกมะลิเหลือๆก็มาแลกแบบเราได้ เดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นให้ดูว่ามันได้ไหม เอ๊ะ มันใช่คัมภีร์เดียวกันปะ ใช่ดิ ใช่ นี่ไง หนึ่งครั้ง เฮ้ย มาเราเหลือดอกมะลิอีกห้าใช่ไหม เดี๋ยวลองใช้ดอกมะลิครั้งดู โอเค เราไปแลกเลย เอ้ย อยู่ไหนนะ เอ้ย ไม่ใช่ มันอีกหน้าหนึ่ง นี่นี่นี่ ครั้งสุดท้ายต้องได้แล้วปะ <laughs> เอาดอกมะลิมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด <laughs> อ่า อยู่ไหนนะ โอเค ต้องได้แล้วครั้งนี้ต้องได้สกินละ โอเค พอดีเลย ได้สกินพอดีเลย สิบเอ็ดเหรียญ เล่นกี่ครั้งแล้วเนี่ย ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราแลกอะไรดี แลกแก๊กแล้วกัน นี่ไหม อืม หรือวีล่า แต่จริงก็ แก๊กไหม ไม่ ไม่เคย ไม่เคยมีสกินแก๊กเลยปะ รู้สึก สกินแก๊กแหละ มา เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูแล้วกันว่า ตัวนี้เป็นไงบ้างเนาะ สำหรับสกินแก๊กตัวนี้ อืม โอเค อ่า อันนี้ก็คือ skill หนึ่งเนาะ เอ้ย ก็โอเคนะ เป็นก็เป็นแบบหิมะเนาะ เป็นแบบดาวดาว อืม เดี๋ยวลองดูตอน training มา อืม ก็โอเคแหละ สำหรับ skin นี้เนาะ ใครสนใจก็มาเล่นกันได้ เฮ้ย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  นี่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  อ่ะ ต่อไป skin เอ้ย skill สอง นี่ นี่ เฮ้ย นี่มันก็โอเคนะ สำหรับ skin นี้ ใครยังไม่มี skin ก็มาเล่นกันได้ เนาะ เอา เอากิจกรรมมาดอกมะลิก็มาใช้ก็ได้ นี่ถ้า warp ก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยจริงๆ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ก็สำหรับ ก็ใครที่ยังไม่ได้แบบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก็ฝากด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ <laughs> อ่ะ อันนี้เอฟเฟกต์ตอนตายเนาะ ก็สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ